มีผักหวาน กับเห็ดนะครับผม อันนี้เห็ดเห็ดอะไรพัน
ผมว่าน่าจะเป็นเห็ดอัน เห็ดพาง
เห็ดเฟืองบ่
อืม
นี่ของเห็ดอย่างไร โอ้ลืมเลย
เห็ดพาง
แม่นบ่
อืมแมงไหมหลายหลี
อันนี้ ซื้อมานะครับผม ผักหวานก็ซื้อมานะครับวันนี้ ไม่มีเวลาหาเนาะก็มาค่ำนะครับวันนี้ ก็เลยซื้อจากร้านค้า
เบอร์บ่
ผมก็ว่าอยู่ <laughs> ไม่รู้ใครเป็นคนตั้งนะครับว่าเป็นเห็ดผีเบื่อ โอเค นี่นะถ้าเรา ถ้าทำไม่สุกเนี่ยมันจะ เบื่อนะครับ เบื่อหมายถึงมันจะมีพิษ บ้านผมเรียกเบื่อนะครับ บรรยากาศดีมาก ส่วนเอแบ็กก็ ไม่มานะครับผมตอนนี้ เขายังจริงจังกับ การหาเขียดของเขาเนาะ โอ้โห มาครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือ แกงผักหวานใส่เห็ดเนาะ นี่อันนี้ก็พานหมีตำมาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะมี มีอะไรพานหมี
ข้าวเบอร์
ข้าวเบื่อกับอะไรอีก
ข้าวเบอร์มาคิด แล้วก็ผงชูรส
มาขิด
ปลาแดะ
มาขิดก็คือพริกนะครับผม <laughs> บ้านพานหมีจะเรียกมาขิดเออเป็นอย่างเขาเรียกมาขิดนะ
นั่นละเบอร์มะเพ็ดบางบ้านก็ได้
มาขิดเออ
แต่เฮาเป็นภาษาผู้ไทยก็เอิ้นมาคิด
เออ โอ้น้ำมันเยอะเลย นี่ครับ เห็ดเนาะ เราจะแกงเห็ดให้สุกก่อนนะครับแล้วเราค่อยเอาผักหวานลงเนาะ ถ้าเอาผักหวานลงเนี่ย พร้อมกันเนี่ยมันจะ มันจะเปื่อยเนาะ เดี๋ยวจะให้เห็ดมันสุกก่อนนะครับ เห็ดฟางนะครับผม เพราะว่ามันสุกยากเนาะเห็ดจะสุกยากกว่าผักหวาน วันนี้กินง่ายๆนะครับเป็นเมนูป่าของพรานหมีครับวันนี้ ก็กินง่ายๆครับไม่ต้องกินยากนะวันนี้ กินของซื้อมา หลาย อี พี นะครับวันนี้กินของป่า
ใส่ล่ะไปใส่หมด จักโตละฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโต
เราต้องให้เห็ดมันสุกเนาะถ้าเห็ดไม่สุกมันจะเบื่อนะครับ เบื่อหมายถึงเห็ดมันจะมีพิษนะครับ จะเป็นอันตรายต่อเราเนาะ สรุปคุณไอแบ็กไปไหนนี่
การเคส
โอ้โห สงสัยเห็ดแต่เยอะนะครับวันนี้ ปกติคุณไอแบ็กเดี๋ยวจะมา ดูเราทำกับข้าวเนาะ
ใช่ไม่ปกติเขาจะเป็นคนทำเอง
เออ เออวันนี้แปลก บรรยากาศเงียบสงบครับผมกินแกงเห็ดกับ ผักหวานนะครับกับพานหมีวันนี้ มาครับผม โอ้ผมยกบางนอกดีกว่าเฮ้ยมันง่ายดีโอ้
เออ มันมันจะเปื่อยมั้งนี่ จริงๆเห็ดนะแกงแป๊บเดียวก็สุกนะครับ
เฮ้ยอันนี้แกงเห็ดเฟืองมันจะเบื่อเลย อันนี้ไม่ต้องเด็ดเนาะ ลงไปนี่เนาะ
ไม่ต้องลงเลย
อันนี้ผักหวานน่าจะซื้อมานะครับผม นี่ของซื้อแล้ววันนี้เนาะ นี่ไอ้แบ็กก็หามาแต่อันนี้จักรจันทร์นะผม
ผมหาจักรจันทร์มาครับ
เออหาได้ไงวะ
ผม
งงมาก
ผมหมายมาเลย
อันนี้ไข่มดแดงนะครับผมซื้อมาจากบ้านซาวบาท
อ่า
ซาวบาทก็คือยี่สิบเนาะบ้านผมเรียกซาวเนี่ยยังอ่องตองนะครับผม อันนี้ไข่มันตึงมากนะครับ ตึงมาถึงอย่างไร
มันมันมันเต่งตึง
มันตึงก็คือ มันเบ่งมันเบ่ง
อ๋อมันสมบูรณ์เนาะ มันหน่วยมันใหญ่ โอเค แกงเห็ดใส่ผักหวานแล้วก็ใส่ จักจั่นแล้วก็ไข่มดแดงครับผม
ที่สำคัญใส่หม้อด้วยนะ
เออใส่หม้อด้วยหม้อพันหมี่ด้วยแหละมา เดี๋ยวข้างไฟอีกรอบนึง ชึบ เฮ้ย ความเลย <laughs> จะไม่ได้กินได้นี่
รู้สึกว่าผมจะหิวข้าว
ประมาณบ่มีประมาณเลย <laughs> รายจ่ายกับรายก่อนรายรับต่อทุกคนโอ้
ท่านหมีไปขโมยอะไรมา
มันร้อนเองครับผมอืมเอา
นึกว่าถ้าจับเป็นตาขี้เดียดนะ
เผื่อเผื่ออันนี้ไม่ work
เออ เนี่ยผมวันนี้ คุณเอเบก ไปก้านเขียดนะครับแต่ว่าได้จักรจันทร์มาเออแปลกมาก ได้เหนียวนะครับนี่ เออมีเหนียวด้วยครับ เออแปลกจริง
บางที่เขาจะเรียกว่าแมงละงำ
อ๋อยังงามบ่ มันเราเรียกเหนียวนะครับ อืม
จักรจันทร์ได้คนละสองตัวนะพอดีมันมีหกตัว
ที่ผมกินนะตัวนี้กิน พอดีพันมีบุเค็มบุจาง
แซ่บบ่
อืมได้ได้ครับผม คุณใส่ปลาร้ามานี่
เซอร์เซอร์
อือหือนี่ครับตัวนี้ของครับผม
ครับแต่ว่าวันนี้ลมไม่แรง
เออเหมือนนัดลมมาเนาะ
ผมผมบอกลมว่า อย่าพัดนะวันนี้นะจะถ่ายคลิป
อืม พันมีกินข้าวเหนียวนะครับโอ้ถือข้าวมากินเนาะ
ใช่ครับ อื
อืม
ม
เจ้าที่ไม่อิ่มบ่คุณไปถวายเจ้าที่หน่อย
อืมเจ้าที่ย่างแล้ว
อืม บางทีเจ้าที่ก็อยากให้คุณเอาให้กินนะ
ไม่มัน อ่า เราจะกินนั่นข้าวเหนียว
บอก
เราบ่อยากกินนั่นข้าวเจ้า
เอาไปให้เราอีก ไปหาอีกรอบนึงดู
โอ้เมื่อกี้นี่เอา เอาข้าวเจ้าไปให้
แม่น
จักร
เจ้าที่
กินบ่เป็น
จันทร์ครับผม โอ้โห จักรจันทร์เพิ่งจับมาเมื่อกี้เนาะ ในการที่แกงเห็ดนัวเลย มาครับผม หลังจากที่เราเพิ่งจะ ทานข้าวเสร็จเนาะ เดี๋ยววันนี้พรานหมีจะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับสถานที่ที่เรามานอนในวันนี้เนาะ ก็บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ย เรายังไม่เคยมานอนนะครับ ตอน ผมมานอนกับเบเกอร์ตอนนั้นตอนนั้นเนาะก็ไปนอนอยู่ตรงนู้นนะผมตอนนั้นน้ำขึ้นนะครับตรงนี้
ตอนนั้นน้ำน้ำมันเยอะเรา
เออตอน
ยังไม่สามารถที่จะมาตรงนี้ได้ตอนนั้นนะ
<laughs> แค่เดินมาก็ลำบากครับช่วงนั้น แต่ว่าตอนนี้น้ำมันลดแล้วเนาะก็สามารถ ขี่รถจักรยานยนต์มาได้นะครับเดี๋ยวฟังเรื่องเล่าจากพรานหมีเนาะ ว่า จุดนี้มีความลี้ลับมีความน่ากลัวหรือว่า มีเรื่องราวอะไรหรือเปล่าเนาะที่เรายังไม่รู้เลยนะ
มีครับ
มีอะไรวะ
ตรงนี้นะ เวลาน้ำขึ้นนะครับ มันจะมีสิ่งลี้ลับปรากฏตัวมา เป็นมามาในรูปแบบขอนไม้
อ๋อ
มันจะลอยมา เหมือนขอนไม้นี่แหละลอยมาหาเรา ตอนนั้นผมมาขีดเบ็ดหรือมาตกเบ็ดเนาะ
เออ
ผมมาเจอไอ้ขอนไม้ลอยเข้ามาหาผม แล้วผมก็คิดในใจว่า เฮ้ย ถ้ามันเข้ามาใกล้เรานี่เราจะใช้ไม้คันเบ็ดนะฟาด คิดในใจ
อืม
แล้วทีนี้นะ มันก็ลอยออกไปนะ หลังจากที่เราคิดเสร็จ
อืม
แล้วมันก็ลอยออกไป ผมก็เลย
โอ้คล้ายๆคล้ายๆมันมีความคิดของมัน
แมนผมว่าคือเรียกว่า
เออ
ถ้าเข้ามานี่ฟาดแท้ๆนะ ผมคิดว่าแบบนี้ แล้วมันก็ลอยออกไป
อ๋อ
แล้วผมก็เลยโทรเพื่อน เพื่อนมาว่า เฮ้ยมาเบิ่งน้ำกันอย่างสินะเพราะว่าผมดูคนเดียวกลัวไปพูดแล้วคนไม่เชื่อ
อืม
ก็เลยโทรเพื่อนขึ้นมา เพื่อนก็อยู่บ้านใกล้ๆ โทรขึ้นมาก็ถูกจังหวะที่มันลอยออกไปพอดี
อืม
ผมก็เลยเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็ย้ายจากจุดนี้นะไปขิดไปตกเบ็ดที่อื่น ก็คือคนละฝั่งไม่ได้มาฝั่งนี้ แล้วตรงนี้ไหนในช่วงน้ำลดจะมีคนเห็นรอย สิ่งลี้ลับก็คือ เหมือนรอยรอยงูนะเพราะพูดง่ายๆก็เป็นรอยงู
เหมือนขอนไม้มีชีวิต
แมน
ที่มันแบบ เจอคนแล้วมันก็จะลอยไปหาเลยใช่ปะ
แมน
อ๋อ
อันนี้ในช่วงน้ำขึ้น แต่ถ้าเป็นช่วงน้ำลงนะจะเห็นรอยรอยประหลาดเหมือนรอยงู
อืม
ตรงบริเวณห้วย ตรงลำห้วยตรงนี้นะ
ข้างบนวะ
รอยใหญ่ปะ
ก็ประมาณเท่าขาตรงห้วยข้างบน พี่ผมมา มาหาหน่อไม้
อืม
แกเห็นเหมือนเหมือนหางอะไรสักอย่างนี่เหมือนหางแค่นะเหมือนหางจระเข้แบบ
จระเข้
สีแดงสีแดงแบบแดง แดงก่ำๆนะแบบลอยลงเร็วมากก็เห็นแต่หอยพี่ผมสักไม้ไม่ทันนะ
ลอยลงน้ำเหรอ
เออลอยลงน้ำ ตรงนี้เนี่ยแล้วก็วันศีลวันพระเนี่ยคนจะเห็นบ่อย แล้วก็คนมาซ่อนมาตึกสะดุ้งนี่
อืม
จะหนักเวลายอยอยกยอสะดุ้งขึ้นมาน่ะจะยกไม่ได้
วันพระเนาะ
วันพระวันพระ
อ๋อถึงว่าแหละครับแถวนี้
อืม
วันพระจะไม่ค่อยเห็นชาวบ้านเขามาหาอยู่หากินเนาะ
ใช่
เขาจะงดนะครับบ้านพานหมีเขาจะมีความเชื่อว่า วันพระเนี่ยเขาจะงดหากิน ส่วนบ้านผมเนี่ย ไม่เกี่ยงกับวันพระวันศีลเนาะ
ใช่แล้วก็จะเป็นแบบ
ก็
อ่าในช่วงที่ เนี่ยมียายคนหนึ่ง แกแกมีสวนอยู่ข้างบน
อืม
แกขึ้นมาแบบว่า ไม่มีอะไรขึ้นมากินนะ เออแล้วก็มีมีลูกหลานแกมาด้วย แล้วแกก็เลยโอ้ย วันนี้ลูกหลานมากกับหลายก็ด้อจังสินะ
อืม
แบบไม่มีอะไรกินให้ให้ลูกให้หลานกิน
คล้ายๆบอกว่า บ่นเนาะ
ใช่บ่นบ่น
บ่นแล้วก็ เป็นไร
ปลา ปลากระโดดขึ้นมา
เออ
อืมปลากระโดดขึ้นมาให้ให้กินเลยนะแบบมาให้ปิ้ง
อ๋อคล้ายๆกับว่า บ่นขอเจ้าที่นะครับ
อืม
บ่นขอเจ้าที่แบบ พูดปากเปล่าเนาะก็บอกว่า เออวันนี้มาหาอยู่หากินให้มันมาแน่เนาะแบบนี้
แมนประมาณนั้นครับผม
แล้วปลามันก็ดองขึ้นมา
ใช่
กระโดดขึ้นมา โอ้
แต่ว่าตอนนี้แกเสียชีวิตไปแล้ว แล้วสวนแกตรงนั้นก็เกิดความหลอนแล้วชาวบ้านจะจะไม่ขึ้นไปเลย ถ้าเป็นกลางคืน
สวน สวนสับปะรดแต่หมอ
สวนสับปะรดจะอยู่อีกฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นสวนเขาเอิ้นสวน สวนมะเขือพวง สวนกล้วย
อ๋อ
สวน มะละกอนะแกชอบมาปลูกตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้นะพื้นเป็นพื้นที่เก่าของสหาย
เออ
ครับผม หลังจากนี้ผมก็จะไปก้านเขียดนะครับ หลังจากที่เล่าเรื่องขี้โม้ให้คุณลันนี่ฟังนะฮะ
อืมผมก็โม้คืนอยู่
<laughs> ผมก็จะไปหาก้านเขียดนะครับ ทีนี้ คุณมีอะไรจะพูดไหมฮะ
ผมจะรอแกงพรุ่งนี้นะครับ
ไอ้ยะ
รอกินอย่างเดียวผมไม่ไหวแล้วนอนก่อน
โอเคครับผม งั้นไปก้านเขียดดีกว่า เรามีไฟโมแบตแล้ว เฮ้ยอะไรนะ โอ้ ตกใจเมิด คุณได้กี่ตัวแล้วฮะ
ผมโสดครับผม
เดี๋ยวผมไม่ได้ถามเรื่องโสด ผมถามว่าได้กี่ตัวแล้วฮะ
คุณไม่ถามแต่ผมอยากบอกครับ
<laughs> อ๋อ ที่ที่เซิร์งไว้ในลาวเหรอครับ
ไม่มีครับ
<laughs> ที่เซิร์งที่ที่เซิร์งเมน่ะคุณลันนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คุณด้วยครับ
<laughs>
มันดึกแล้วเขียนเข้าแล้ว
อืม เขตมันเข้ากลับเนาะครับ มันก็เลย บ่อ้อ
บ่ ถ้าบ่เห็นนี่หากินบ่หมาน
ผมลืมเอาไผ่เฮอผมมา นี่เด้นี่ตัวหนึ่งนี่ อึบ
ทำไมคุณไม่จับนะครับ
ผมบริเซอร์ถุงมือ
ไม่จำเป็นต้องใช้ถุงมือ
มันหลางเอาเนี่ย
ไม่ยาก
โอ้โห อันนี้แค่จับแป๊บเดียวนะฮะ ได้ ประมาณสิบกว่าตัวแล้วครับผม เป็นผู้บ่าวไทยบ้านนะฮะนี่
ครับ
เป็นผู้บ่าวไทยบ้าน หา หากินกับหมาน นี่ ไทยบ้านเผื่อก่อนเจ้านะเอาแม่นี่ตัวนึงนี่ เป็นผู้บ่าวไทยบ้านหา หาอยู่หากินตามภาษาคนโสด
ครับผมโสดครับ
แอนสาวเว้าหวานมีเป็น
มีเปลี่ยนครับ
อืมหาเป็นหากินเป็นอย่างเดียว
แม่นหาอยู่หากินเป็น
ไอ้ ยา อ่าตัวนี้คือบ่เอาซะนี่โอ้ย
โอ้ย
เขาบอกว่าแอนสาวเว้าหวานมีเป็นคือตาเห็นมีล่อมีเทจังซี่นะ
เนาะ จักสรรหาคำเว้า
อืมมีมักกะยาเซจังซี่นะเพลงผู้ไทยนะ หลายๆคนอาจจะฟังผู้ไทยไม่รู้เรื่องนะครับบางทีผมก็จะสับผู้ไทยนิดนึง
นี่
โอ้โหหากินหมานแท้
อืมพอได้พอได้
พอได้เอาลูกเอาเมียนะมั้ง
มีได้คนเอาเลย
ไอ้ยา
จะได้อยู่เขาก็ได้
<laughs>
นะพอได้อยู่ได้กินบอกว่ามานปานใด
ไอ้ยาถ้าเป็นผมนะบ่ บ่หล่อแต่หยอกม้วนนะผม
บอกว่าเราเที่ยวมีหลาย
<laughs> ไม่มีเมียไม่มีเมียครับผม เมียใส่มี อ่ะครับผมผมก็ ขออนุญาตหาเขียดช่วยคุณแอร์แบ็กนะฮะ หลังจากนี้ผมก็จะภาพตัดไป ตอนเช้าเลยนะฮะ
สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็ อากาศสดชื่นมากครับสำหรับตอนเช้าวันนี้ก็ ฟังเสียงบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ เสียงนก เสียงไก่ เสียงธรรมชาติ แล้วก็
แปดร้อยกว่าบาท
ไปเป็ดแล้วว่าอย่างนี้
เสียงคุณลันนี่ครับผม
แค่นั้นแหละ
พากันกินข้าวตอนเช้านะครับ
กลัวนะกลัวมึงอะไรกัน
ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะมีไ
มากิน
ไม่ใช่ว่ายึดชีวิต
อน้ำนะครับขึ้นมา บรรยากาศในตอนเช้าก็ประมาณนี้เลยครับผม
อันนี้อุ้มมันมาหมดเลย ไหนมามา หนังอ้วน อุ้มมันก็ให้อุ้มแล้วค่ะ เด็กน้อยอุ้มอยู่บ้านมันยังอุ้มมัน อ่า
แล้วก็ดริปกาแฟในช่วงเช้าๆครับผม ก็ หลังจากนี้ผมก็จะพา ทีมงานนะครับขึ้นไป เก็บผักหวาน แล้วก็ไข่มดแดงนะครับ เป็น อี พี ที่สนุกมากๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามการรับชมมาจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ สวัสดีครับผม เจอกัน อี พี หน้าเด้อครับผม